จังหวัดสงขลาครับเสริมสิริมงคลชีวิตในการหลอดซุ้มประตูป่าปีที่เจ็ดสิบหนึ่งเดียวในสยามประเทศครับ ที่วัดห้วยลาดนะครับอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาศิษยานุศิษย์นับเบิ้นก้นปีตโบสวมชุดข้าวลั่งไหลรวมพิธีหลอดซุ้มประตูป่าปีที่เจ็ดสิบเพื่อกระจัดปัดเป่าสิ่งอัปมงคลเสริมมงคลให้กับชีวิตในงานยกครูบูชาคุณหลวงปู่ซี่มันเทพอินโทครับในวันวิสาขบูชาของทุกๆปีเลยซึ่งเป็นประเพณีท้องถิ่นหนึ่งเดียวในสยามประเทศนะครับที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาเป็นระยะเวลายาวนานปีที่เจ็ดสิบแล้วครับ
โดยเจ้าอาวาสวัดห้วยลาดบอกว่าสำหรับพิธีลอดซุ้มประตูป่าวัดห้วยลาดเนี่ยเป็นพิธีที่ได้คำชี้แนะมาจากหลวงปู่ซี่มันเทพอินโทค่ะที่ได้ลงมาประทับในร่างของหลวงปู่ขาวเจ้าอาวาสวัดรูปที่สามโดยให้มีการลอดซุ้มประตูป่าเพื่อจะสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับญาติโยมที่มารวมกันทำบุญที่วัดบางคนเนี่ยเห็นว่าถ้าเกิดโดนคุณไซต่างๆมาก็เชื่อกันว่าการลอดซุ้มประตูป่าเนี่ยจะช่วยให้สิ่งชั่วร้ายเนี่ยมันหายไปได้อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นพิธีสร้างขวัญกำลังใจในยุคที่ปัญหาในสังคมเนี่ยเกิดขึ้นมากมาย
อืม
ซึ่งที่วัดห้วยลาดเนี่ยถือเป็นหนึ่งเดียวในสยามประเทศค่ะแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์ที่ปรากฏชัดขึ้นทุกปีจากการที่เห็นศิษยานุศิษย์ต่างลั่งไหลกันมาเพิ่มขึ้นทุกปีแล้วก็ทางวัดเนี่ยก็มักจะให้มีพิธีลอดซุ้มประตูป่าเป็นประจำทุกๆปีในวันวิสาขบูชาค่ะ
นี่นะบรรยากาศก็เลยว่าเป็นกันเองมากๆซึ่งการซักชิดมากๆเลยนะครับ
เนี่ย อืม
สำหรับพิธีหล่อซุ้มประตูป่าวัดห้วยลาดกับได้สืบต่อปฏิบัติกันมายาวนานเลยมีพุทธศาสนิกชนทางชาวไทยก็ดีชาวต่างชาติก็ดีให้ความสนใจมารวมพิธีกันเป็นจำนวนมากและแม้ว่าจะสิ้นอายุไขของพอทันกลายเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ไปแล้วนะครับแต่เจ้าอาวาสรูปปัจจุบันเนี่ยก็ได้มีการสืบทอดพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์นี้เนี่ยให้ยังคงอยู่ครับโดยในพิธียกครูบูชาคุณถวายมหาสังฆทานเนี่ยจะรวมกันก่อนเข้าสู่พิธีหล่อซุ้มประตูป่าครับพี่ต้อมโบโดยมีเจ้าอาวาสวัดห้วยลาดและก็พระภิกษุเนี่ยนำขบวนหล่อซุ้มประตูป่าผ่านซุ้มนะครับจากนั้นเนี่ยพระภิกษุสงฆ์จะมานั่งเจริญพระพุทธมนต์และก็ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ให้กับบรรดาญาติโยมพร้อมทั้งสวดมนต์ครับเพื่ออวยพรชัยเพื่อปัดเป่าสิ่งอัปมงคลและก็โรคภัยไข้เจ็บต่างๆครับเพื่อความเป็นก็เรียกว่าเป็นการเสริมสิริมงคลนะทางนี้ครับสตรีที่มีครรภ์และก็มีประจำเดือนเนี่ยห้ามหล่อซุ้มประตูป่าโดยเด็ดขาดเลยนะครับ
ค่ะ อืม อืมหมายถึงคนท้องหรือว่าคนที่มีประจำเดือนที่เป็นผู้หญิง
ใช่แล้ว มีประจำเดือนอยู่พอดีอ๋อ
ก็ไม่สามารถร่วมในพิธีกรรมนี้ได้นี่เป็นความเชื่อ
อืมตีสืบต่อกันมาแบบว่าเจ็ดสิบปีอะพี่ร่มโบ
ของ ใช่ ปีที่เจ็ดสิบแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวในสยามประเทศด้วยนะแล้วก็บางคนเขาก็บอกว่ามีความเชื่อกันว่าถ้าเกิดใครที่ทุกคนไซมา
ใช่แล้ว ใช่ เออ
ลอดซุ้มประตูนี้แล้วสิ่งชั่วร้ายเนี่ยมันก็จะมาลายหายไปเนี่ยเป็นความเชื่อ
เออตัวปัดเป่าออกไปหมดเลย
อืม
นะครับใครที่ปีนี้ไม่ทันได้ยินข้าวแล้วกับปีหน้าถ้ามีโอกาสทุกวันวิสาขบูชาเนี่ยก็จะมีแบบนี้เป็นประจำทุกปี
ค่ะ ถูกต้องค่ะก็ช่วยเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตของตนเองแล้วก็ครอบครัวแล้วก็ได้รวมกันสืบสานประเพณีที่มีหนึ่งเดียวในประเทศของเราด้วยนั่นเองนะคะ
นะครับ ใช่แล้วครับ